คาถาสำหรับการถวายเครื่องบูชา Vakratunda mahākāyā suriyākoti samāprabhā nirvighnaṃ kuru me deva sāravakārayesu sāravadā. คาถาบูชาพระพิฆเนศแบบสั้น Om Sri Ganesāya namaha. คาถาบูชาพระพิฆเนศแบบไทย Om พระพิฆเนศวร siddhi pasiddhi me mahālābho. Dutiyampi พระพิฆเนศวร siddhi pasiddhi me mahālābho. Tatiyampi พระพิฆเนศวร siddhi pasiddhi me mahālābho. คาถาพระพิฆเนศ Omkāra bindunāthaṃ uppannaṃ brahmaṇo ca indo bhikkhane to mahādevo ahaṃ vandāmi sabbadā. Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriyaṃ pasiddhi me. คาถาบูชาพระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จ Om Sri Ganesāya namah. Jaya Ganesha, jaya Ganesha, jaya Ganesha. Devā mātā jākī paravati pitā mahādevā ladhuvaṃ kākokhalakkhe santakare sevā ekdanta dayāvaṇḍa cālabhujā dhārī māthe sindhura sehe mūsekī asavārī andhana ko aṅga theta ko kāyā bhāmana ko kutan theta ko dina nirathana māyā. บทสวดขอพร Om bhūtāya namaha. ขอพระพิฆเนศวรโปรดประทานความบริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด Om bhaktavighnavināsine namaha. ขอพระพิฆเนศวรโปรดทำลายความทุกข์ร้อนแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด Om vighnerājaya namaha. ขอพระพิฆเนศวรโปรดขจัดอุปสรรคทั้งปวง อันจะเกิดแก่ชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด Om suddhipariyaye namaha. ขอพระพิฆเนศวรโปรดประทานสติปัญญาในการประกอบอาชีพแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสริสายะ นมหะ ขอพระพิฆเนศวรโปรดประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสถิรายะ นมหะ ขอพระพิฆเนศวรโปรดประทานความมั่นคงแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสมาหิตายะ นมหะ ขอพระพิฆเนศวรโปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่ดีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสุมายายะ นมหะ ขอพระพิฆเนศวรโปรดประทานความสงบสุขแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด